นี่ก็เป็นโป๊ยเซียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกดก แล้วก็แตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาให้รู้จักโป๊ยเซียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกดก แล้วก็แตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าคริสต์มาสค่ะ สายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ออกดอกเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็แตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ คือเราก็เคยได้มาเป็นกิ่งนะคะ กิ่งสดค่ะ แล้วเราก็นำมาปักชำค่ะ ตอนนั้นเราก็ได้มาประมาณ 4 กิ่งค่ะ เพียงแค่ 1 ปีเศษๆค่ะ เราก็ได้ทำการขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยค่ะทุกคน ค่ะ ซึ่งเราจะบอกว่าสายพันธุ์นี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะขยายพันธุ์เอาไว้ปลูกเอาไว้ขายนะคะ เราก็ขอแนะนำให้ปลูกพันธุ์นี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นกระถางที่เราได้ทำการขยายพันธุ์เอาไว้ค่ะ เราก็ได้หลายกระถางเลยค่ะ ส่วนกระถางเบอร์ 10 เราก็ได้ทำการขายแล้วก็นำไปแจกประมาณ 2-3 ต้นด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยังมีเหลืออีกหลายกระถางเลยค่ะ พันธุ์นี้นะคะ เขาก็จะมีความพิเศษตรงที่ทนแล้ง แล้วก็ทนฝนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ในกระถางนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ค่ะ ดูเขาต้นสดชื่นและสดใสดีค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำเอาไว้แบบนี้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เราก็คอยดูคอยสังเกตนะคะ ต้นเขาก็ยังใบไม่เหลืองเลยค่ะทุกคน ค่ะ สายพันธุ์นี้ถือว่าแข็งแกร่งทนทานมากๆเลยค่ะ เหมาะที่จะปลูกขยายพันธุ์เอาไว้ขายค่ะทุกคน ค่ะ ใครเห็นก็ชอบนะคะ เพราะเขามีพุ่มที่สวย แล้วก็มีดอกที่ดกมากๆเลยค่ะ ค่ะ ในการเลี้ยงโป๊ยเซียนนะคะ เราก็สังเกตดูด้วยว่าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็เลี้ยงแตกต่างกันค่ะ ซึ่งเราก็ได้เลี้ยงพันธุ์นี้มานะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็โตเร็วมากๆเลยค่ะ สำหรับการบำรุงต้นสายพันธุ์นี้ก็ไม่ห่วงที่จะต้องมานั่งใส่ปุ๋ยบ่อยๆเลยค่ะ เพราะเขาสามารถออกดอกได้เองแล้วก็ออกดอกได้ดกมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในช่วงฤดูฝนตกแบบนี้เยอะๆนะคะ สายพันธุ์นี้เราก็ไม่เคยเห็นลำต้นที่เขาเกิดอาการต้นเน่าหรือว่ายอดเน่าแม้แต่ต้นเดียวเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยง แล้วก็น่าปลูกมากๆเลยค่ะ ที่เราปลูกเอาไว้เราก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ บางสายพันธุ์ก็แอบเลี้ยงยากสักนิดนึงค่ะ แต่สายพันธุ์นี้เห็นไหมคะ สวยโดดเด่นเลยค่ะ แต่พุ่มง่ายก็ถูกใจค่ะสำหรับใครที่เลี้ยงโป๊ยเซียนไม่ค่อยเก่ง แล้วก็อยากจะเลี้ยงนะคะ แนะนำให้เลี้ยงโป๊ยเซียนสายพันธุ์นี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ